Chase me どうせ知るなら Chase me 行くか死ぬ。
เอาละก็ต้องสวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่องบินสวีเดนลำล่าสุดในเกม ที่เป็นว่าที่เครื่องบินลำใหม่ของกองทัพอากาศไทยของเราด้วย กับเจ้า กริพเพน อี นั่นเองกริพเพน อี คือเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทรุ่นล่าสุดของสวีเดน ที่ผลิตโดยบริษัทซาบ มันมีรากฐานมาจากโครงการ JAS ของสวีเดนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซึ่งตั้งเป้าหมายให้มีเครื่องบินที่สามารถทำหน้าที่ทางอากาศได้หลายประเภทในลำเดียว ทั้งสกัดกั้นทางอากาศ โจมตีภาคพื้น และก็ลาดตระเวน สวีเดนเป็นประเทศขนาดเล็กและเป็นกลางทางการเมืองเป็นเวลานาน การออกแบบเครื่องบินของพวกเขาจึงตั้งอยู่บนเงื่อนไขเชิงยุทธศาสตร์เฉพาะตัว คือจะต้องเป็นเครื่องที่ขึ้นลงได้บนถนนทั่วไป มีความต้องการซ่อมบำรุงที่ต่ำ และมีค่าใช้จ่ายด้านการปฏิบัติการที่ไม่สูง เพราะกองทัพไม่สามารถใช้งบประมาณแบบเดียวกันกับประเทศมหาอำนาจได้ กริพเพนรุ่นแรกเริ่มบินทดสอบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และเข้าประจำการจริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ภายใต้รุ่น ซี ดี รุ่นนี้เป็นก้าวสำคัญของการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินทางทหารของสวีเดน แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เทคโนโลยีสงครามเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ การรบแบบเครือข่าย และอาวุธระยะไกลกลายเป็นเรื่องสำคัญ ทำให้ กริพเพน ซี ดี ไม่อาจจะตอบโจทย์สงครามสมัยใหม่ได้อย่างเต็มที่ เพื่อที่จะแก้ไขโจทย์นี้ บริษัทซาบจึงพัฒนาต้นแบบ Gripen Demo และเปิดตัวในปี สองพันแปด เพื่อทดสอบเทคโนโลยีสำหรับรุ่นใหม่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น จี อี เอฟ สี่ หนึ่ง สี่ จี ซึ่งมีกำลังมากกว่าเดิม และมีการติดตั้งเรดาร์ เอ เอส เอ ที่เป็นเทคโนโลยีเรดาร์สแกนลำแสงแบบไฟฟ้า ช่วงปี สองพันสิบสาม การประกอบ Gripen E ตัวจริงเริ่มต้นขึ้น และในปี สองพันสิบหก สวีเดนได้เปิดตัว Gripen E อย่างเป็นทางการต่อสาธารณะ ก่อนเริ่มบินทดสอบในปี สองพันสิบเจ็ด และก็เริ่มกระบวนการส่งมอบให้กองทัพสวีเดนและบราซิลในช่วงหลังจากนั้น Gripen E มีการออกแบบที่แตกต่างจาก ซี ดี มากกว่าเดิม ภายในลำตัวมีพื้นที่เก็บเชื้อเพลิงมากขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ระยะบินนั้นไกลขึ้น โครงสร้างของมันรองรับจำนวนอาวุธที่เพิ่มขึ้นเป็น สิบ ตำแหน่ง และมีระบบอิเล็กทรอนิกส์เชิงบูรณาการแบบ Sensor Fusion ซึ่งสามารถรวมข้อมูลจากเรดาร์ เซ็นเซอร์อินฟราเรด และข้อมูลลิงก์ทางยุทธวิธีเป็นภาพรวมการรบแบบชุดเดียว เครื่องบินรุ่นนี้ยังติดตั้งระบบตรวจจับเป้าหมายแบบ ไอ อาร์ เอส ที ที่ค้นหาเป้าหมายด้วยความร้อนโดยไม่ต้องพึ่งพาเรดาร์ และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถป้องกันและรบกวนระบบของฝ่ายตรงข้ามได้ในตัว โดยไม่ต้องติดตั้ง pod เสริม ในด้านการใช้งาน สวีเดนเป็นประเทศแรกที่นำเข้าประจำการแทนกริพเพนรุ่น ซี ดี บราซิลเป็นผู้ใช้รายแรกนอกยุโรป โดยได้ทำสัญญาจัดซื้อกริพเพน อี เอฟ พร้อมรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการประกอบบางส่วนภายในประเทศ ต่อมาโคลอมเบียประกาศจัดหาเช่นเดียวกัน ในขณะที่ประเทศอื่นอย่างไทย ฟินแลนด์ และอินเดียก็เคยพิจารณา แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจหรือเลือกเครื่องบินแบบอื่นไปก่อน เช่น ฟินแลนด์ที่เลือก เอฟ สามสิบห้า ไปในปี สองพันยี่สิบ สิบเอ็ด จุดประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ของ Gripen E จึงเป็นการสร้างเครื่องบินที่มีต้นทุนการปฏิบัติการต่ำกว่า เอฟ สามสิบห้า หรือ Rafale แต่ยังมีเซ็นเซอร์และระบบเพียงพอสำหรับสงครามยุคเครือข่าย เครื่องบินรุ่นนี้เป็นคำตอบของประเทศที่ต้องการศักยภาพทางอากาศ โดยไม่ต้องจ่ายราคาแบบมหาอำนาจ และยังคงยึดหลักการตั้งต้นของสวีเดนที่ว่า เครื่องบินต้องปฏิบัติภารกิจได้แม้ไม่มีสนามบินหลัก และต้องขึ้นลงได้จากพื้นที่ที่จำกัดนั่นเองสำหรับใน War Thunder ของเราเนี่ยนะ พี่ก็ยัง research ไม่ได้หรอกเจ้าลำเนี่ย พี่ก็เลยไปยืมกุญแจของคุณเฮงมา เพราะฉะนั้นเราก็ไปลองขับกันเลยดีกว่า
อาคานิคุบาสะมันสุดยอดมากเลย ถ้าเอาไว้ก็ไปดูแต่
เฮ้ยเฮ้ย
เนื้อหาไม่จะเป็น ไม่จะไปดู
สักกระดูน
เอา โอ้
ไม่ได้ดูเครื่องตัวเอง
อะไรเนี่ย
ไม่ได้ดูเครื่องตัวเอง
โอ้พี่อะไรหันไปตา
ทำอะไรกัน
ผมหันไปตาตาย
เวขนาดสิบแปด
แปด
อะ ไหน
ไม่ไม่ใช่ตรงคุณเพนตรงพี่เจไดต่างหาก สองลำเลย
วู้ฮู้ไปแล้วหนึ่งน้อง ว้า
นี่
นี่ไง
เสียงตัดเลย
ตายโหงไปแล้ว
ไอ้มันยิงใส่มันยิงใส่
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายดีมันยังไม่ตายดี
หลุดหลุดหลุด รอดรอด รอด
นี่รอด หลบอยู่นะ
โดนไหมโดนไหม โดนแหละต้องโดนเอา
ไม่โดนอ่ะโดนเขา
โอ้ โอ้ยเดิน
เดี๋ยวผ่อนแล้วผ่อนผ่อนแล้ว
ออก เร็วเร็วเร็ว
ป่านะมันใช้ท่าเจเนมันเวอร์
เอาเอา
ไอ้
เอา ไอซ์แมนมาช่วย
ไอซ์แมน
เชอรี่อีเยเกอร์
อ๋ออ๋ออ๋อ ขนาดขนาดนี้แหละนายเอ็มถึง แหลมๆเลย
สักกระดูด
ว้าวว้าว
เอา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 ไปไหน
วู้
ไม่มีแรงโอ้
มันก็ไม่มีแรงเหมือนกันนะ
คุณเพนพี่อาจจะเผลอยิงคุณเพนไป
น่า
อย่ายิงนะ
เอาเอาลงพื้นปุ่มเอาไม่วะ มันยังขู่ขึ้นมันยังกลับขึ้นมาได้ นี่
มันไม่ใช่ของพี่นี่หว่า
โอ้
เอา เนี่ย
สองลูกเลย
เอาเพื่อนดิ่งลงมาตกตาย ไปเลยอาบี ฮิต ไม่ตกเหรอ
แล้วก็ได้เจอกันอีก เร็วๆนี้
ตกเหรอ โอ้แอซิด
มันบินสูง
บินสูงอะไรไปที่นี่
ไหนอยู่ไหนเอามันให้ได้เอามันให้ได้
เกม ไม่ทันละ
เกาเอ็มได้ไหม เอ้ยเดี๋ยวทัน
แอมแรมอ่ะทันเนี่ย
ทันทันทันได้ได้ได้
อ๋ออ๋อแปะ
บอย
เฮ้ย
จะได้ ซ้ายลงต่ำเร็ว เก้าเอ็มเก้าเอ็มระวังเก้าเอ็มเก้าเอ็มแอมแลมนะ
ลูกอีกลูก นั่นนั่นแอมแรมฟุก
เก็บพุทธทีนี้ทีหน่อยก็ได้นี่เพศแล้วถ้าอย่างนั้นนะถ้าถ้าคิดว่าไม่เห็น
เอาปีกลงนะ
ว้า เฮ้ยนี่เหี้ยอะไรเนี่ยโผล่มาจากนี้
ได้ยิงเราพี่จะได้สิบแปดยิงยิงยิง
ยิงไปแล้วไปเลยอาบี
โดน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 
อาบี นี่แหละถึงเป็นสุดยอดเครื่องยนต์ของนิสสันนี่ไงล่ะ
ก็เหี้ยเลย
อ๋อโทษที
อะไรนี่สันครับ
หมด
ไต้ฝุ่นไต้ฝุ่นสูงเลย
ไต้ฝุ่นไต้ฝุ่นบนหัวน่ะ
ยิง แล้วนั่นน่ะมันไม่ตาม
The missile knows where it is.
เอาไปลูกนึง
ตามแล้วเนี่ย
อ่ะ hard lock เลยแล้วกันนะ
มันหมุนอยู่บนนี้
แล้วนี่ใครยิงขึ้นมาวะเนี่ย
หมุนอยู่ เอ้ามันมันยังมันเอ้ามันไม่หมุนเอ้ามันหมุน
โดนไหม มันไม่หลบอ่ะ
มันหมุน
อ๋อหมุน
วู้
ยูโร ยูโรไฟตายิงเร็ว
ว้า
นี่
ยัง
เฮ้ยโดนโดนโดนไต้ฝุ่นโดน
ข้ายังบิน ข้ายังบิน
แปะ
วู้
มันยังบินอยู่
I still standing
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยสามจีสามจี ไปกลับไปกลับกลับกลับ หมุนหมุน
โอ้เรียบร้อย อีเจกอีเจกอีเจก
อีเจ
เจ็ดอีเจ็ดอีเจ็ด
วิ่
นี่
โอ้ยโดนด้วย
นี่
พวกเราคือพวกเดียวกันทีมเดียวกันไปด้วยกัน Let's play together พวกเราคือพวกเดียวกัน